นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะจิรัง วัตยังกายโย ปัทวิงอสิเสสติสุโธ อัปเปตวิญญาโนนิลขังวัคลิงคลังตีตีณโอกาสบัดนี้ จะได้ฉลองเฉลิมศรัทธา คณะท่านเจ้าภาพ ซึ่งประกอบไปด้วยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวรเมธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี และพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาส วัดสัมพันธวงศ์ หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดดวงแข พร้อมทั้งคณะสงฆ์ และญาติโยมทุกท่าน ที่อยู่ในสมาคมนี้ วันนี้ นับเป็นวันสามัคคี ปองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อที่จะแสดงออกถึงซึ่งน้ำจิตน้ำใจน้อมอุทิศกัลปนาผลถวายแก่ท่านพระมหาจิโรจน์คัมภีโรมาเรียนธรรม8ประโยคอายุ52พรรษา30เพื่อจะได้เป็นกุศลวิบาก อำนวยโสติผล ในสัมปรายภพ เพื่อผู้ที่มรณภาพจะได้ร่วมรับอนุโมทนา บุญจะได้เป็นปัตตานุโมทนาใหม่ อันที่จริงแล้ว การศพครั้งนี้ ไม่มีใครหวนนึกคิด ว่าท่านพระมหาจิโรจน์คัมภีโรจะด่วนถึงแก่มรณภาพลงอย่างรวดเร็ว ทั้งที่ กระผมหรืออาตมาได้ไปสวดมนต์ฉันเพลนั่งคู่กันมาไม่กี่วัน มาทราบอีกทีหนึ่งว่าท่านอยู่โรงพยาบาลนครปฐมแล้ว แล้วก็เคลื่อนย้ายร่างท่านมายังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ การต่อมาทราบอีกว่าถึงแก่มรณภาพ ซึ่งเป็นที่น่าเสียดาย วิชาความรู้ ของท่านเป็นอย่างมาก พวกเราญาติโยม โดยเฉพาะคณะสงฆ์ และอาตมาเองก็ปลื้มใจ เนื่องจากว่าไม่เห็นน้ำตาสักหยดจากโยมพ่อ โยมแม่ ของท่านพระมหาจิโรจน์ คือคุณพ่อวิรัตธรรมแสงและคุณแม่เจริญศรีธรรมแสง ไม่เห็นน้ำตาท่าน ท่านคงจะปลื้มใจว่า บุตรของท่านที่ได้บวชทดแทนพระพุทธศาสนาได้ทำเต็มกำลังความสามารถ โดยเฉพาะท่านพระมหาจิโรจน์ท่านมีสัจจะ เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะ ไปเจอกันทีไรบอกถามว่ามหาปีนี้สอบหรือเปล่า ผมสอบแน่ แต่ปีนี้ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า ท่านตั้งกระแสจิตว่าถ้าเกิดท่านสอบเปรียญธรรม8ประโยคผ่าน ท่านจะเดินจากวัดดวงแข มายังพระปฐมเจดีย์ โดยไม่สวมรองเท้า ปรากฏว่าท่านสอบได้จริงๆ และท่านก็ทำตามที่ท่านตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ นี่เป็น <coughs> สัจจะบารมีข้อหนึ่ง ที่มีมาในท่านพระมหากบหรือพระมหาจิโรธ ซึ่งใครก็ตามถ้าคิดเอาความ มีสัจจะเป็นที่ตั้ง เราก็จะมีสิริมงคลกับตนเอง เพราะสัจจะนี้ใครๆก็ตั้งได้ แม้แต่ เราเอง บางครั้งไม่มีความดีอะไรในตนเองเลยแต่มีความบกพร่องอยู่ตัวเดียว และเราก็ความบกพร่องนั้นเป็นที่ตั้งแล้วก็ตั้งสัจจะว่าต่อแต่นี้ไป เราสำเร็จแล้วจะไม่ทำข้อบกพร่องนั้น มันก็จะเกิดกิตติยานุภาพเป็นอเนกประการได้ ด้วยเหตุนี้เมื่อ สัจจะบารมีของพระมหากบหรือพระมหาจิโรธ ได้ก่อเกิดขึ้น และด้วยความศึกษา เล่าเรียนเขียนอ่านมา เป็นที่น่าเสียดาย เป็นดวงแก้วดวงหนึ่งของ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จ ท่านจบจากที่นั่นโดยเฉพาะเรื่องการ เพลง สีซอหรือ คำการเล่นดนตรีท่านมีความชำนาญ ยิ่งไปกว่านั้นเรื่องการแทงหยวก ท่านก็ชำนิชำนาญมากเป็นพิเศษ ด้วยเหตุนี้เมื่อท่านจากไป ทุกคนที่ได้ศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านจากท่านก็รู้สึกเสียดาย ในความรู้ความสามารถของท่านเพราะความรู้ความสามารถนี้ท่านไม่หวง ท่านแบ่งปันให้กับลูกศิษย์ลูกหาเสมอมา ด้วยการแทงหยวก หาตัวจับยาก ถ้าเกิดเราจะเอาเรื่องการแทงหยวก มาเป็นบรรทัดฐานในที่นี้ ร่วมแรงร่วมใจร่วมสามัคคีกลมเกลียวปองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เมรุลอยที่สร้างด้วยหยวกทั้งหลังสำเร็จ สมัยที่ อาตมาเองหรือก็ผมเอง โยมแม่ถึงแก่กรรม ท่านมหากบก็ไปเป็นแม่งานแทงหยวก ถวาย น้ำจิตน้ำใจท่านยังตาตึงอยู่ตราบเท่าทุกวันนี้ เมื่อท่านจากไปลูกศิษย์ลูกหาก็มาร่วมกันแทงหยวก หยวกนี้ เราจะเห็นได้ว่าดูแล้วก็สวยสดงดงามแต่เราจะได้แง่คิดจากต้นกล้วยหรือหยวกอย่างไรบ้าง ต้นกล้วยต้นหนึ่ง ประกอบไปด้วยใบตอง ใบตองเราสามารถเอาไปทำห่อหมกทำกระทง เหลือก้านกล้วย ก้านกล้วยเราเอาไปสับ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 เอาไปผสมลำให้หมูกิน กาบกล้วย เราเอาไปทำเชือก แกนกล้วยหรือข้างในเรียกกันว่าหยวกกล้วยเอาไปแกงหยวก หน่อกล้วยเวลาแทงมา มันก็เป็นต้นขึ้นมา ลูกกล้วย เวลาออกมาเป็นลูกก็เอามารับประทานได้ หัวปีก็เอามาจิ้มน้ำพริกเอามาเป็นเครื่องเคียงกับก๋วยเตี๋ยวได้ แสดงว่าต้นกล้วยทั้งต้นมีคุณประโยชน์มีสาระประโยชน์ได้ทั้งหมดเลย ท่านพระมหาจิโรจน์ ท่านก็เฉกเช่นนั้น ท่านเองท่านรักษาน้ำจิตน้ำใจ ของพวกพ้องน้องพี่เป็นอย่างดียิ่ง แม้ครั้งหนึ่ง ท่าน ไปสวดมนต์ไม่ทัน ท่านก็โทรศัพท์มาถามเจ้าภาพว่าใครเป็นหัวหน้า เจ้าภาพบอกวัดสุทธาราม ท่านบอกกราบขออภัยด้วยผมไปช้านิดหนึ่งสวดมนต์ไปก่อน พอท่านมาเสร็จเรียบร้อยท่านขอโทษขอโพยมากมายเพราะมันสุดวิสัยรถมันติด เราบอกไม่เป็นไรมหากบ แล้วเราก็ขับรถมาส่งมหากบถึงวัด ท่านเป็นพระที่มักน้อยสันโดษ เรียบง่าย ใครพูดอะไร ท่านจะเงียบขรึม ไม่โต้ตอบ เก็บเอาไปคิด แล้วก็เอานำมาประพฤติปฏิบัติ นี่เป็นคุณสมบัติของท่านพระมหาจิโรจน์ ส่วนความรู้ความสามารถสมกับสมณฉายาที่ว่าคัมภีโรคือผู้รู้คัมภีร์ต่างๆ ท่านเป็นปริญญาธรรม8ประโยคถ้าท่านไม่ด่วนจากไปซะก่อน ท่านคงจะสอบปริญญาธรรม9ประโยคในศกนี้เป็นแน่แท้ แต่เมื่อท่านจากไปท่านก็คงจะไปแข่งสอบ ในสวงสวรรค์เป็นแน่แท้ เพราะเป็นปริญญาธรรมเอก ท่านเองมีความรู้ความสามารถนอกจากการ ปริยัติ ด้านปฏิบัติท่านก็มีไม่น้อยทีเดียว ด้านปฏิบัตินั้น ท่านเป็นพระที่มีสมาธิ ถ้าเกิดคนที่ไม่มีสมาธิเนี่ยไม่สามารถจะแทงหยวก การแทงหยวกสลักฟักทองมันเผือกออกมาเป็นรูปลิงรูปหนุมานรูปม้าชื่อคนต้องมีสมาธิจิตดีถ้าไม่มีสมาธิเป็นไปไม่ได้ และมหากบหรือท่านพระมหาจิโรธท่านเป็นผู้ที่มีความกตัญญูเป็นเลิศ โดยเฉพาะ ความกตัญญูกับโยมพ่อโยมแม่ท่านถือว่าเป็นที่หนึ่ง สมกับบาลีที่ว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความเป็นคนดีหรือความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี พระมหาจิโรธไปทีไรพูดเรื่องโยมพ่อโยมแม่ให้ฟังทุกครั้ง เป็นห่วงโยมพ่อโยมแม่ แต่มาบัดนี้มีแต่โยมพ่อโยมแม่ บ่นห่วงและคิดถึงพระมหาจิโรธ เพราะพ่อแม่เป็นผู้ให้นอกจากให้เลือดให้เนื้อให้ชีวิต แต่มาบัดนี้ ทั้งท่านหวังว่าพระมหาจิโรธจะต้องเป็นผู้ ปิดตาเมื่อยามท่านสิ้นใจ แต่ตรงกันข้ามโยมพ่อโยมแม่ต้องมาปิดตาพระลูกชาย ซึ่งเป็นที่น่าเศร้าสะเทือนใจ บางครั้งพวกเราญาติโยมทุกคนไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้เสียน้ำตาเพราะพระมรณภาพเป็นเรื่องปกติแต่จะมีคนสองคน น้ำตาสะอื้นไห้ตลอดเวลาเพราะพระลูกชายจากไป ด้วยเหตุนี้ทุกชีวิต เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป หรือภาษาธรรมะเรียกกันว่าอุปาทถีติภังคะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป พระบาลีที่ยกไว้ว่าอาจิลังวัตยังกายโย ถอดใจความว่า อีกไม่นานหนอร่างกายนี้ก็จะนอนทับถมแผ่นดินประดุจหนึ่งขอนไม้ที่หาค่าไม่ได้ ทุกชีวิตเมื่อจากไป จะเหลือแต่คุณงามความดีที่ฝากไว้ในโลกนี้ เมื่อฝากไว้เราก็จะเอาแง่คิดต่างๆของผู้จากไป ละโลกนี้ไปเอาไปเป็นเนติแบบเอาไปเป็นแนวความคิด โดยเฉพาะพระมหาจิโรธนั้น ท่านถือธรรมะอยู่ข้อหนึ่งว่ามัชฌิมปฏิปทาคือเดินทางสายกลาง เคยถามท่านว่าสายกลางของมหาเป็นไงมหากบ ท่านบอกว่าสายพิณเนี่ยหรือสาย สีซอเนี่ยตึงไปก็ขาดหย่อนไปก็สีไม่เพราะมันต้องพอดีพอดีคนเราก็ต้องรู้จักคำว่าพอดีคนเราจะดีได้ต้องรู้จักคำว่าพอดี พระมหาจิโรธเป็นคนที่พอดี ไม่เกินไม่ขาดเป็นคนมีความกตัญญูเป็นเลิศ มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว รักใคร่ปองดองพวกพ้อง เห็นอะไร ตกขาดตกบกพร่องท่านก็จะแนะนำพร่ำสอนด้วยจิตเมตตาไม่คิดเป็นอื่น ด้วยเหตุนี้ เมื่อท่านถึงแก่การมรณภาพลง พวกเราจึงมาร่วมด้วยช่วยกันทั้งพระสงฆ์ญาติโยม ต่างเสียดายลำพึงลำพัน ว่าเสียดายเหลือเกิน สมกับคำหนึ่งว่า แสนอะไรในศิษยาตถาคตปะพืชพจน์ก็ยังดับสังขารขอวิญญาณสู่ชั้นดุสิตาด้วยเดชาคุณความดีที่พึงทำท่านทั้งหลาย ในที่นี้เราจะเห็น อยู่ที่ตรงหัวมุม มีดอกกล้วยไม้ประดับอยู่ ดอกกล้วยไม้มันออกช้าฉันใดแต่ออกครั้งใดก็สวยสดงดงามครั้งนั้นท่านพระมหาจิโรธกว่าจะเป็นมหามาได้ ก็ประดุจหนึ่งกับดอกกล้วยไม้แต่ออกดอกมาแล้ว มันสวยสดงดงามแต่ ดอกไม้นั่นแหละมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่และที่สุดก็ล่วงโรยไปเป็นธรรมดาของชีวิต เมื่อญาติโยมพวกเราท่านทั้งหลายทราบดังนี้ จึงต้องตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทเพราะความประมาทนั้นเป็นบ่อกเกิดแห่งความตายพระพุทธเจ้า ทรงรับสั่งตัดไว้เป็นประโยคสุดท้ายว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงอย่าประมาท ถ้าเกิดเราประมาทแล้วจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคนเราที่ ประสบความสำเร็จในชีวิตก็เพราะมีความไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทเราจะจงระวังความคิดเพราะความคิดจะกลายเป็นคำพูดระวังคำพูดเพราะคำพูดจะกลายเป็นการกระทำระวังการกระทำเพราะการกระทำจะกลายเป็นนิสัยระวังนิสัยเพราะนิสัยจะกลายเป็นบุคลิก ระวังบุคลิกเพราะบุคลิกจะกลายเป็นชะตากรรม เนี่ย คนเรานั้น มีกรรม จำแนกสัตว์ให้เร็วและปาณีต บุคคลทำกรรมอย่างไรย่อมได้รับผลอย่างนั้น พระมหาจีโรธ ตั้งแต่รู้จักกับท่านมา เดินไปในบ้านในสวนที่ไปสวดมนต์ฉันเพลด้วยกัน แม้แต่มดเดินผ่านไปท่านจะเหยียบแล้วท่านยอมหกล้มไม่เหยียบมด ถามบอกเอามหาทำไมยอมล้มล่ะ มดมันก็มีชีวิต แม้แต่มดท่านก็ยังไม่ทำลายชีวิตมัน ด้วยเหตุนี้ ชีวิตใครใครก็รัก พระมหาจิโรธก็เช่นเดียวกัน ท่านมีความเข้มแข็งในร่างกายไม่ยอมเหยียบมด ความเข้มแข็งของพระมหาจิโรธและความอ่อนโยน ทำให้เกิดขึ้น เป็นที่น่าเลื่อมใสน่าศรัทธาของพระมหาจิโรธอย่างแน่แท้ ความเข้มแข็งและความอ่อนแอมันไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวมันถูกสร้างมาทีละเล็กทีละน้อยมันสะสมจนทำให้เกิดทุกข์ รักไม่อ่อนแอ ถ้าต่างคนต่างดูแลกันอย่างเข้าใจ ทุกข์ให้เข้าใจ สุขให้พอดี มีให้พอใช้ชีวิตพอประมาณดื่มน้ำจากบ่อ ได้ก็ไม่ควรลืม ฉะนั้น ชีวิตของพวกเราที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่ควรจะประมาท เพราะคนที่ประมาทนั้นไม่เคยประสบความสำเร็จในชีวิต วันนี้ขอท่านทั้งหลายญาติโยมพุทธบริษัท ผู้ที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม จงพยายามแก้ไขข้อบกพร่องของตนเองให้เหมือนกับพระมหาจิโรธที่เคยแก้ไข ตนเองเพราะคนดีน่ะชอบแก้ไขคนจังไรชอบแก้ตัวคนชั่วชอบทำลายคนมักง่ายชอบทิ้งคนจริงชอบทำคนระยำชอบติคนอุตริชอบพานหาเรื่อง คนจะครองบ้านครองเมืองต้องมีพรหมวิหารธรรม คนอันธพาลเป็นคนหนักแผ่นดิน คนที่ไม่มีถิ่นเป็นภัยต่อสังคมคนอุดมด้วยธรรมนำมาแต่ความสุข วันนี้ขอให้พวกเรานำมาแต่ซึ่งความอุดมความสุขญาติโยมเห็นพระสงฆ์มาจำนวนมาก เป็นเพียงแต่พระมหาจิโรธเป็นพระธรรมดาแต่ท่านมีคุณธรรมลึกซึ้งพวกเราจึงมาแสดงออกและมาเห็นใจโยมพ่อโยมแม่ของท่าน มหาจิโรธ แสดงความว่าท่านไม่น่าจะ ไปเร็วอย่างนี้และคณะสงฆ์ก็คงจะ สูญสิ้นพระเถระไปอีกหนึ่งรูปเพราะท่านมีพรรษาถึง30นั่นเอง ท่านทั้งหลาย พระมหาจิโรธดิ้นรนมาตลอด ดิ้นรนด้านการศึกษา ดิ้นรนได้ด้านการปฏิบัติ เพราะการดิ้นรนเนี่ยกระดาษใบหนึ่งเนี่ยเข้าใจชีวิต ใบเกิดใบหนึ่งเริ่มต้นชีวิต ปริญญาบัตรใบหนึ่งต่อสู้ดิ้นรนทั้งชีวิต ใบสมรสใบหนึ่งขาดอิสรภาพทั้งชีวิต ใบทะเบียนหย่าหนึ่งใบได้อิสระทั้งชีวิต บัตรข้าราชการหนึ่งใบ แก่งแย่งกันทั้งชีวิต คำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายหนึ่งใบวุ่นวายทั้งชีวิตธนบัตรหนึ่งใบลำบากทั้งชีวิตประกาศเกียรติคุณหนึ่งใบหลงตัวเองทั้งชีวิตมรณบัตรหนึ่งใบจบสิ้นปิดฉากโรงละคร บัดนี้โรงละครที่พระมหาจิโรจน์คัมภีโรปริญญาธรรม8ประโยคท่านดิ้นรนไฟฟ้าท่านมาถึงที่สุดของชีวิตท่านจากไปอย่างสงบ เมื่อจากไปทุกคนก็อะไรอาวรณ์แต่นั่นแหละเป็นการปิดฉากละคร เมื่อละครเลิกแล้วลาแล้วแต่พวกเราพระสงฆ์องค์เณรญาติโยมยังต้องดิ้นรนไฟฟ้าเล่นละครต่อไป จนถึงการอวสานของชีวิตเรียกว่าปิดฉากชีวิตนั่นเองท่านทั้งหลายที่ดิ้นรน มาจากไกลๆมาจากจตุรทิศ พวกแทงหยวกมาจากต่างจังหวัดก็หลากหลายท่าน แล้วก็ ตีฆ้องมงเหล่านี้ก็มาจากสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะฆ้องอันหนึ่งเป็นของท่านพระมหาจิโรจน์ ที่ท่านสร้างทนุถนอมขึ้นมา ให้ได้ประดุจเป็นเสียงเพลง ฟังเพราะ ไพเราะจับใจ บัดนี้เราจะเหลือแต่ความทรงจำที่พระมหาจิโรจน์ฝากไว้กับพวกเรา เมื่อพวกเราได้รับ ฟังสิ่งเหล่านั้นเราแปลงสิ่งเหล่านั้นให้เป็นสัจธรรมให้เป็นธรรมะเมื่อธรรมะก่อเกิดขึ้นภายในจิตใจเราเราก็น้อมอุทิศกัลปนาผลธรรมะที่ก่อเกิดนี้ให้เป็นกุศลวิบากน้อมอุทิศบูชาคุณงามความดีของพระมหาจิโรจน์ ผู้จากไปในสัมปรายภพ หวังเหลือเกินว่าปกิณกะชี้แจงแสดงมานี้จะก่อเกิดประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็มาก สิ่งหนึ่งขาดตกบกพร่องประการใดต้องขออภัยกับท่านทั้งหลายไว้ด้วยด้วยเวลาอันจำกัด และสมควรแก่ สมัยที่ชี้แจงแสดงมาอาจจะสั้นไปนิดต้องขออภัยกับท่านทั้งหลายและญาติโยมไว้ด้วย หวังว่าบุญกุศลที่พวกเราได้เข้ามาวัดหมายถึงวัดคุณธรรมคงจะมีคุณธรรมมากน้อย ต่างกันแล้วก็แผ่ส่วนกุศลบูชาคุณงามความดีของพระ มหากบหรือพระมหาจิโรจน์ พีระ ธัมโม คัมภีโรปริยญธรรม8ประโยค หากท่านไม่สามารถหยั่งรู้ด้วยญาณวิถีใดขอเทพยดาอารักษ์ที่เป็นสัมมาปฏิบัติในอารามหลังแห่งนี้และในทั่วจักรวาลนี้จงนำข่าวสารการกุศลนี้ ไปกราบเรียนถวายท่านให้ท่านได้ร่วมรับอนุโมทนาบุญกุศลจะได้สำลิดผลเป็นปัตตานุโมทนาใหม่ในสัมปรายภพสืบต่อไปชี้แจงแสดงเป็นปกิณกะคาถามา ขออำนวยอวยพรขอทุกท่านจงอโรคยาปรมาราภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐขอพุทธพจน์บทนี้จงสำลิดผลกับท่านทั้งหลายที่อยู่ในสมาคมนี้โดยทั่วกันชี้แจงแสดงมาสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติคงไว้แต่เพียงนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ญาติโยมตั้งใจกรวดน้ำเลยนะไม่มีน้ำก็ใช้น้ำใจนะโยมนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปชิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ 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 อนุโมทามิ ที่จบไปนั้นเป็นพระธรรมเทศนาในปกิณกถาพรรณนาชีวิตอันงดงาม ของท่านอาจารย์พระมหาจิโรจน์ คัมภีโร ปริญญาธรรม8ประโยค อดีตเจ้าวาดวัดสัมปทวน อดีตเจ้าคณะตำบลท่าตำหนักธรรมยุทธ์
คิวตะคิว เป็นไหม
แสดงโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ
เป็นค่อยเดินค่อยเดินค่อยเดิน พ่อนั่งโต๊ะไม้พ่อโต๊ะไม้ครับโต๊ะไม้
พระพิสารประชานาถวัดสุทธาราม
ถวายของครับพ่อครับ
ท่านอาจารย์แสดงธรรมได้ ชัดเจนแจ่มใส และชัดแจ้งในจริยวัตรของท่านอาจารย์พระมหากบ ท่านได้พรรณนาถึง ชีวิตอันเป็นประดุจดวงแก้ว อันงดงามด้วยศาสตร์ศิลป์ และที่สำคัญชีวิต ที่เป็นคุณประโยชน์ ทั้งชีวิตของท่าน โดยยก เอาหยวกกล้วยหรือต้นกล้วย มาเป็นอุปมาสาธกได้อย่างงดงาม ต้นกล้วย มีคุณประโยชน์ทั้งต้นนับแต่ใบตองก้านกล้วยกาบกล้วยแกนกล้วยหน่อกล้วยหยวกกล้วยหัวปีฉันใด ชีวิตของพระมหากบท่านอาจารย์พระมหาจิโรจน์ก็เป็นเช่นนั้น ธรรมะของท่านอาจารย์เจ้าคุณพระพิศาลประชานาถนั้น ถือว่าเป็นธรรมะอันงดงาม และเป็นธรรมะที่สะท้อนชีวิตของท่านอาจารย์พระมหาจิโรจน์เป็นอย่างดี ผู้พูดที่เป็นโฆษกนี่ไม่รู้จักท่านอาจารย์พระมหาจิโรจน์และท่านเจ้าคุณพระธรรมกถึกเป็นการส่วนตัว แต่ฟังแล้วรู้เลยว่าสองท่านนี้ต้องคุ้นเคยกันมาก สามารถถอดชีวิตของคุณท่านผู้วายชนมาเป็นธรรมะ ใช้เวลาสั้นๆเพียงไม่ถึง20 นาที ที่สำคัญอย่างยิ่งงดงามเหลือเกินนะครับ
วันนี้จึงขอใช้คำว่าเจริญพรและสวัสดี